เมื่อวานนี้ที่จันทบุรีอารมณ์ดีทั้งร้องทั้งเต้น แต่วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลอารมณ์บ่จอยทั้งขู่เอาขู่เอา บักตูบ เป็นอีหยังวะ อารมณ์เหมือนหมดประจำเดือน ใครจะไปตามทันแบบนี้ เมื่อวานอารมณ์ดีทั้งร้องทั้งเต้น แหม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  พอมาวันนี้ขู่เอาขู่เอาบอกแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ทำไมผมต้องเข้ามา โอ้ย อีหยังกันวะบักตูบ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาตั้งแต่เมื่อวานนี้ หลังจากมีคนพยายามชูสามนิ้วใส่ขบวนรถลุงตู่ แต่ก็ยังอารมณ์ดีไปเยี่ยมชมสาธิตการใช้ยางพาราเพื่อความปลอดภัยทางถนน อารมณ์ดีร้องเพลงกับชาวบ้าน แต่มาวันนี้โดนซักโดนถามเรื่องเรือดำน้ำ รวมถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อารมณ์บ่จอย เตือนบอกว่าระวังแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์เราไปดูนะครับว่าเมื่อวานนี้อารมณ์ดีทั้งร้องทั้งเต้นเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นคือคลิปที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้ มาวันนี้อารมณ์บ่จอยที่ทำเนียบรัฐบาล เกิดอาการลมขึ้น ทำให้อารมณ์ไม่ปกติ ถึงกับขู่เอาขู่เอาว่าถ้าแบบนี้แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวเดี๋ยวเราไปดูของวาสนานานุ่วมแล้วไปดูคลิปนะครับว่าลุงตู่ขู่ไว้อย่างไร แล้วไปดูรายละเอียดฉบับเต็มที่ความจริงประเทศไทยกัน วาสนานานุ่วมโพสต์ว่าทำไมผมต้องเข้ามา บิ๊กตู่ย้อนปีห้าเจ็ดอย่าลืมผมเข้ามาด้วยอะไรเพราะอะไร ทำไมต้องเข้ามาวันนั้นเกิดอะไรขึ้นท่านลืมหมดแล้วหรือ มองผมว่าผมมาแบบเผด็จการอะไรต่างๆมันต้องมองย้อนกลับไป ผมไม่อยากพูดทบทวนเดี๋ยวจะหาว่าทวงบุญคุณ ผมเห็นชาติเป็นอย่างนี้ไม่ปลอดภัยผมต้องเข้ามา แหม คนไทยไม่ได้กินหญ้าไอ้ตูบไอ้กำนันเทือกมันบอกเองว่าวางแผนกันมานานแล้ว ใครที่บอกกำนันเทือกว่ากำนันเหนื่อยมามากแล้วต้องไปพักผ่อนถึงเวลาผมมาจัดการ ให้กำนันออกมาป่วนเมืองแล้วบอกบ้านเมืองไม่สงบไม่เรียบร้อย เอากำนันออกมาป่วนเมืองแล้วถึงเวลาก็เข็นรถถังออกมา คนไทยไม่ได้กินหญ้านะกินข้าวโว้ยตูบเอาไปดูกันครับว่าบักตูบขู่ไว้ยังไงขู่เอาขู่เอาเราไปดูกันครับ
ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็มองผมมาแบบนี้มาแบบเผด็จการแต่ต้องมองย้อนกลับไปสิ
เงยร่มหน่อย เงยร่มขึ้นมา
นะผมไม่อยากจะพูดทบทวนไม่อยากจะ ให้ทุกคนถือว่าเป็นคนไม่ใช่ ผมเห็นชาติมันเป็นอย่างนี้ไม่ปลอดภัยผมก็เข้ามา แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นท่านลืมหมดแล้วหรือไง ลืมหรือยังอ่ะ
ตั้งไปเลยตั้ง
ฮะ ลืมหมดแล้วเหรอ ผมเข้ามาด้วยอะไรเพราะอะไรทำไมถึงต้องเข้ามา อย่าลืมด้วยครับ นะแล้ววันนี้ผมทำอะไรมามันมีความก้าวหน้าบ้างไหม
แป๊บนึงแป๊บ
อะไรอย่างก็ดีขึ้นมาโดยตลอด เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ ยุคใหม่ของเราก็คือ สี่จุดศูนย์ แล้วใครเป็นคนนำผมเป็นคนนำมาทั้งนั้นแหละ สี่จุดศูนย์ เลยเนี่ยที่ว่ามาเนี่ยนโยบายยุทธศาสตร์ก็เดินหน้ามาตามกรอบกติกาทั้งหมดที่เดินผ่านมาจนถึงวันนี้ถ้าไม่ทำวันนั้น
เออตั้งมือไปเลย
ถ้าผมไม่อยู่วันไอ้วันนี้มันก็ไม่เกิด มันยังไม่ได้ทำหรอก เพราะมวยสารวนแก้ปัญหาอยู่อย่างเงี้ยการเมืองกันบ้างอะไรกันไปบ้าง แต่ผมไม่มีการเมืองในตัวผมอะ แต่ผมต้องทำงานร่วมกับการเมืองเขา แล้วก็ต้องไปด้วยกันให้ได้ ประเทศไทยเราเป็นประชาธิปไตยที่มีรูปแบบของเรา แล้วไม่ได้ไปผิดจากที่อื่น ทำไมเราต้องทำเหมือนคนอื่นทั้งหมดล่ะ แล้วความเป็นไทยของเราหายไปไหนอะ ฮะ ถ้าจะเอา เอาชนะทางทางการเมืองผมว่าประเทศชาติมันล่มสลาย ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆก็รอดูแล้วกัน แล้วทุกคนก็จะอยู่ในแผ่นดินที่มันร้อนระอุลุกเป็นไฟกันก็ว่ากันไปก็แล้วกัน นะผมก็สุดกำลังสติปัญญาผมถ้าจะตอนนั้นถึงตอนนั้น โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ดูเหมือนไม่สบายหน่อยป่ะท่านนายก
เหนื่อย
นั่นคือคลิปฉบับเต็มที่ประยุทธ์จันทร์โอชาพูดกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาล วันนี้เอะอะก็อ้างความไม่ปลอดภัย หมายความว่าถ้ารัฐบาลที่มาจากประชาชนจะใช้แผนเดิมคือออกมาป่วนเมืองอีกอย่างนั้นหรือ เรื่องราวดังกล่าวเพจความจริงประเทศไทยได้โพสต์ว่า นายกรั่นมาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีประยุทธ์ย้ำเผด็จการเพื่อความสงบเฮ้ยทวงบุญคุณเว้ยไอ้ตูบ เดือดบิ๊กตูบลั่นชนะผมได้แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ย้ำเผด็จการเพื่อความสงบแถมทวงบุญคุณแซะพวกค้านงบทหารมุ่งสร้างความแตกแยกเอาละสิเรือดำน้ำซื้อมามุดโคลนมุดเลนใครคัดค้านบอกสร้างความแตกแยก มึงกินคอมมิชชั่นกันไม่อิ่มหรือไงฮะบักตูบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้สัมภาษณ์ดุเดือดหลังโดนลุมคัดค้านเรือดำน้ำและปัญหากะลาแตก นักศึกษาเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เพราะกะลามันแตกแล้วจนร้อนแรงขนาดไปท้าวัดข้อกับ เฟซบุ๊ก เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ตามสิทธิเสรีภาพสากล พร้อมคำถากถางว่าเป็นประเทศเผด็จการในคราบประชาธิปไตย ล่าสุดนายกรัฐมนตรีเปิดหน้าชนทวงบุญคุณคนไทยและชี้แจงว่าทำไมถึงร่างรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจแบบเผด็จการเพื่อความสงบหลายคนมองว่าผมมาแบบนี้มาแบบเผด็จการต้องมองย้อนกลับไปผมไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทบทวน แต่ผมเห็นชาติเป็นอย่างนี้ไม่สงบผมก็ต้องเข้ามา แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นท่านลืมไปหมดแล้วหรืออย่างไร ลืมกันหรือยังลืมกันหมดแล้วหรือผมเข้ามาด้วยอะไรเพราะอะไร ทำไมถึงต้องเข้ามาอย่าลืมสิแล้ววันนี้สิ่งที่ผมทำมีความก้าวหน้าบ้างหรือไม่ หลายๆอย่างดีขึ้นมาโดยตลอดเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคใหม่ สี่จุดศูนย์ แล้วใครเป็นคนทำผมเป็นคนทำทั้งนั้น สี่จุดศูนย์ ที่ว่ามานโยบายยุทธศาสตร์เดินหน้าตามกรอบกติกามาถึงวันนี้ถ้าไม่ทำวันนั้นวันนี้ก็ไม่เกิดเพราะมัวสารวนแก้ปัญหาอยู่อย่างนี้การเมืองบ้างอะไรบ้าง นายกรัฐมนตรีพูดทวงบุญคุณกับประชาชน ประยุทธ์จันทร์โอชาพูดถึงกระแสที่มีการเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ และการที่ต่างชาติมองว่าเป็นกฎหมายปิดปากประชาชน พร้อมขู่ว่าหากเอาชนะกันไปวงเล็บระบบเก่าแผ่นดินก็จะลุกเป็นไฟ ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่มีรูปแบบของเราเราไม่ได้มาจากที่อื่น ทำไมต้องทำเหมือนคนอื่นเขาหมด แล้วความเป็นไทยเราหายไปไหนประเทศไทยเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งเยอะแยะ ข้อสำคัญคือความรักความสามัคคีคนในชาติเอานู่นมาตีกันไปมาจนล้มลงไปหมดทั้งระบบ มันได้หรือไม่ถ้าจะเอาชนะคะคานทางการเมืองผมว่าประเทศชาติมันล่มสลาย ถ้าหากมันเกิดอย่างนั้นจริงก็ต้องดูกันแล้วกันแล้วทุกคนต้องอยู่บนแผ่นดินนี้ที่ร้อนระอุลุกเป็นไฟ ก็ว่ากันไปก็แล้วกันผมก็สุดกำลังสติปัญญาผมแล้ว ถ้าจะถึงตอนนั้นอีกก็โอเคนะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวโจมตีพวกที่คัดค้านงบเรือดำน้ำหรือจัดซื้ออาวุธ ของทหารว่าเป็นคนทำบ้านเมืองแตกแยก พร้อมกับยอมรับว่าประเทศไทยกำลังถังแตกโดยระบุว่า เวลานี้จะตายกันหมดหรือเปล่าใช่หรือไม่ มันจะไม่มีงานทำจะไม่มีเงินใช้จนกว่าจะถึงวันนั้นทำวันนี้ให้ดีเพื่อวันหน้าไม่ดีกว่าหรือ ต้องเริ่มอย่างนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นของมันเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดงบประมาณกระทรวงอื่นท่านก็ตัดของเขาอีก ทั้งที่กระทรวงเหล่านั้นเขาดูแลประชาชนใช่หรือไม่ไปตัดของเขา ทำไมไม่ให้ความสำคัญบ้าง งบหลายกระทรวงแล้วมาจ้องงบนี้เข้าไปด้วย สรุปว่าประเทศไทยเดินไม่ได้เดินหน้าไม่ได้ทั้งหมด แล้วรู้หรือไม่งบประมาณตัดแล้วไปไหนจะเอาไปทำอย่างอื่นได้หรือไม่กฎหมายเขียนไว้อย่างไรมันก็ตกหมด ไม่ใช่ว่าจะอยู่งบกลางได้หรือไม่ก็ต้องไปทำโครงการของเจ้ากระทรวงเดิมที่ผ่านมานำขึ้นมา เข้าใจตรงนี้กันเสียบ้างนายกรัฐมนตรีกล่าวทิ้งท้าย โอ้ยข่มขู่กันเหลือเกินมึงมีปืนคนเดียวหรือไงวะบักตูบฮะ เพราะมึงนั่นแหละแอบส่งติ๊กให้ไอ้เทือกนำสมุนออกมาจากปักใต้ เอาพวกนักเลงทั้งหลายจ้างเข้ามา เห็นหน้ากันชัดๆป่านนี้ก็ยังจับไม่ได้ที่มาป่วนเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ป่วนเมืองจนบ้านเมืองวุ่นวาย ถึงที่สุดม็อบจะไปไม่รอดมึงก็บอกว่ากำนันเหนื่อยมามากแล้วหยุดได้ผมรับไม้ต่อเอง มึงพูดอย่างนี้ ไอ้เทือกมันออกมาสารภาพหมดแล้ววันนี้ยังปากแข็งว่ามีบุญคุณที่ออกมาทำให้ประเทศชาติเป็นแบบนี้ วันนี้พอเขาเรียกร้องประชาธิปไตยกลับมาขู่อีกว่าระวังบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ก็หมายความว่ามึงจะเอาปืนออกมาทำให้มันลุกเป็นไฟแบบนั้นหรือประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าคิดว่ามันจะเหมือนเดิมไปตลอดนะฮะ เรื่องราวดังกล่าวสมชายมากมีได้ดักคอพรรคพวกบางคนบางกลุ่มบางพรรคการเมือง ที่กำลังจะดีล กับ คนที่มีอำนาจถือปืน โดยสมชายมากมีได้พูดเอาไว้ว่า ครับมึงจะอยู่กับมันไปอีกนานครับวงเล็บไอคนที่เต้นนั่นแหละ อย่างน้อยก็อีกเจ็ดปี กูชนะติ่งกูพิฆาตพวกมันกูแน่กว่าพวกมึงเอาเถอะถึงเวลาอย่าควรนะ แล้วอย่าเสือกมายืมเงินกูด้วย อยากต่อรองกับสิงโตด้วยการเอาหัวไปอยู่ในปากมันแล้วตะโกนบอกมึงต้องลูกผู้ชายมึงก้ามกัดหัวกูนะอภิโธควายชัดๆอยู่ใต้ตีนระบอบพวกกูเป็นใหญ่ต่อไปเหอะโง่หรือปัญญาอ่อนก็ไม่รู้ พูดวันนี้แบบนี้ต้องย้อนกลับไปอ่านข่าวว่าวันนี้พรรคไหนชักเริ่มออกลายมาเลยแล้ว วันนี้ใครที่ไม่ทำตามความเรียกร้องความต้องการของประชาชน อย่าบอกว่าคุณเป็นผู้แทนของประชาชนคุณเป็นตัวแทนของประชาชน วันนี้ข้อเรียกร้องของประชาชนชัดเจนเรื่อง สองร้อยห้าสิบ สว ต้องยุติบทบาท สองร้อยห้าสิบ สว ให้ได้ก่อนแล้วก็เดินหน้าเรื่องอื่นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้มาจากประชาชน ข้อเรียกร้องของประชาชนปลดแอกและเยาวชนปลดแอกรวมถึงแนวร่วมขบวนการนิสิตนักศึกษาต่างๆชัดเจนว่า ประเด็นที่หนึ่งต้องหยุดคุกคามประชาชนประเด็นที่สองร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และประเด็นที่สามยุบสภาเลือกตั้งใหม่ โดยยุติบทบาทของ สองร้อยห้าสิบ สว ที่แต่งตั้งโดยคสช.วันนี้ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาสวยังหาไม่เจอ บันทึกการประชุมยังหาไม่เจอใช้งบประมาณไปหลายพันล้านได้ไอ้สองร้อยห้าสิบตัวนี้มาทำหน้าที่ยกมือให้ไอ้ตู่เป็นนายก นี่คือความพิกลพิการความอัปลักษณ์ของสังคมไทยแล้วเราไม่รู้ไม่เห็น วันนี้พอจะไล่สองร้อยห้าสิบสว ให้กลับไปเลี้ยงหลานไปนั่งอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาทำหน้าที่ใดๆอีกมีคนบอกว่ามันทำไม่ได้เพราะสวมันไม่ยอม คำถามถ้ามันไม่ยอมต้องกราบตีนมันอีกหรือไงกราบคนเดียวไม่พอต้องกราบอีกสองร้อยห้าสิบตัวนี่ด้วยหรือเปล่า พูดไปก็เหนื่อยแต่วันนี้ประชาชนจะได้เห็นว่าพรรคการเมืองไหนคือตัวแทนที่แท้จริงของประชาชน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ บักตูบเป็นอิหยังวะอารมณ์เหมือนหมดประจำเดือน เมื่อวานนี้ที่จันทบุรี แหมทั้งเต้นทั้งร้องมาวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลอารมณ์บ่จอยขู่เอาขู่เอา ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลสำคัญ อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์ในการสถาปนาประชาธิปไตยของประชาชนที่แท้จริง และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้นานๆสามารถสนับสนุนด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละสามสิบห้าบาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ